ไมเคิล มอร์นิ่งสตาร์ วายร้ายที่ท่าดีทีเหลว ความเห็นของผมต่อตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยนะครับ คำเตือนจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนนะครับ ไมเคิลนั้นเปิดตัวด้วยการไปช่วยผู้หญิงที่กำลังโดนรถชนต่อหน้าพวกเบนที่กำลังช่วยผู้คนจากสะพานที่พังอย่างกระทันหัน ทำให้พวกเบนได้รู้จักกับไมเคิล แล้วพอเบนรู้ว่าไมเคิลเป็นลูกหลานช่างประปา ก็คิดจะรวมทีมลูกหลานช่างประปาไปต่อสู้กับไฮบริดตามคำแนะนำของปู่ ซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะไมเคิลเนี่ยเปิดตัวมาแบบซูเปอร์ฮีโร่เลย แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าไมเคิลเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนมีสภาพคล้ายซอมบี้ และเจ้าตัวก็เป็นแค่ผู้ชายเลวๆที่หลอกสูบพลังชีวิตจากสาวๆเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น แถมยังคิดจะสูบพลังของเกวนอีกด้วย แต่โชคดีที่เกวนสามารถเล่นงานไมเคิลจนหมดสภาพ แถมยังโดนเควินทำลายตาช่างประปาไปอีก เรียกได้ว่าภาพลักษณ์ลูกหลานช่างประปาสุดเท่หายวับไปกับตาเลย แต่ไมเคิลก็ยังไม่หยุดซ่านะครับ แกกลับมาอีกครั้งในฐานะดาร์คสตาร์ แม้เจ้าตัวจะมีสภาพเหมือนซอมบี้ แต่ก็ยังหาทางเล่นงานเบนโดยการแจ้งความเท็จเพื่อหวังให้กิลฮิลเนี่ยไปก่อกวนเบน แถมยังไปหลอกไฮบริดคนหนึ่งมาร่วมเล่นงานเบนด้วย จนทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุน ที่ทำให้เควินเนี่ย แล้วก็เบน แล้วก็กิลฮิล แล้วก็ไฮบริดคนนั้นโดนไมเคิลตลบหลัง ที่เจ้าตัวทำแบบนี้เพราะว่าต้องการจะสูบพลังของเบน แล้วก็เควิน แล้วก็กิลฮิล แล้วก็ไฮบริด แต่สุดท้ายเกวนก็เข้ามาช่วยทั้งสี่ได้ทันเวลา เปิดโอกาสให้เบนจัดหนักใส่ไมเคิลจนหมดสภาพและโดนจับยัดเข้ามิติเนา ต่อมาไมเคิลถูกเบนพาไปทำสงครามไฮบริดแต่ก็ไม่ได้มีบทสำคัญอะไรมากมายผมแล้วก็จบด้วยการหนีไปในช่วงชุลมุน หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไปเจอข้อมูลของทัพซวงดอมินัส ไมเคิลจึงไปหลอกเควินให้มาร่วมมือด้วย โดยบอกว่าทัพซวงรักษาอาการของพวกเขาได้ ผลปรากฏก็คือทั้งคู่กลับมีสภาพปกติได้จริงนะครับ แต่นั่นก็เป็นแผนที่ไมเคิลตั้งใจจะไปเอาอุปกรณ์ดูดพลังชั้นดีมาครอบครอง แล้วก็ไปเล่นงานเบนกับเควิน แล้วก็เกวนเพื่อล้างแค้น ครั้งนี้เหมือนจะสำเร็จครับ แต่เควินที่ทนเห็นเกวนโดนดูดพลังจนสภาพย่ำแย่ไม่ได้ จึงเข้าไปพังนับสุทับซวง ทำให้แผนของไมเคิลพังไม่เป็นท่าอีกแล้ว ขอเล่าแค่เหตุการณ์ในภาค Alien Force ครับ เพราะพี่แกมีบทเยอะพอสมควรเลย ทีนี้มาฟังความเห็นของผมต่อตัวละครตัวนี้เลยละกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยไมเคิลเป็นตัวละครที่มาเพื่อเพิ่มผลงานให้ทีมเบนมากกว่าครับ พอมากี่ทีกี่ทีเนี่ยก็แพ้ในขณะที่แผนเกือบสำเร็จแล้วเสมอเลย แต่ยอมรับว่าไมเคิลสร้างสีสันให้ซีรีส์ได้ไม่น้อยนะครับ เพราะมีความสามารถในการชักจูงคนที่ทำออกมาได้ไม่เลว มีพลังที่ทรงพลังไม่หยอกอีกด้วย ส่วนด้านนิสัยผมขอบอกเลยนะครับว่านิสัยแบบไมเคิลคบไม่ได้นะครับ เพราะพี่แกไม่เคยจริงจังกับใครในการเป็นมิตรเลย มีแต่หวังไปหลอกคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ก็สมน้ำหน้าแหละครับที่มีจุดจบอนาถาทุกตอน ส่วนด้านพลังไมเคิลเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีความสามารถดูดพลังของสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆ มาเป็นพลังของตัวเอง และสามารถใช้พลังที่ดูดมาทำอะไรได้หลายอย่าง เช่น ยิงลำแสงที่มีพลังรุนแรง หรือใช้ในการบิน แถมยังทำให้เจ้าตัวมีกำลังกายมากกว่าทั่วไป และสามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย ถ้าหากไปดูดพลังของพวกจอมเวท และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสามารถดูดเท่าไหร่ก็ได้ตามใจนึก แต่จุดอ่อนของพลังนี้ก็คือ ถ้าหากไมเคิลเสียพลังที่ดูดมา เจ้าตัวจะมีร่างกายที่เหี่ยวแห้งและแทบไม่เหลือพลังให้ต่อสู้ จริงๆ แล้วเนี่ยพลังของไมเคิลโกงมากเลยนะครับ ถ้าเกิดได้ดูดพลังของคนเก่งๆ หรือเผ่าพันธุ์ที่มีพลังสูงๆ ในตัวอย่างแอนโนไดหรือเอเลียน เอ็กซ์ เจ้าตัวจะมีพลังที่ไร้ขีดจำกัด แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไมเคิลไม่เคยดูดสำเร็จ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมมองดูแล้วเนี่ยพลังของไมเคิลอ่ะดีกว่าพลังของเควินอีกด้วย เพราะพี่แกดูดพลังดีเยอะกว่าไม่ต้องกลัวคลุ้มคลั่ง แม้ความหลากหลายในการใช้จะไม่เท่ากับพลังออสโมเซียนของเควิน แต่ก็ยังมีความเสถียรที่ดีกว่า แต่ที่ไมเคิลไม่ได้ไปจุดพีคอย่างถาวรเนี่ยก็เพราะพี่แกประมาทเองล้วนๆเลยครับ เรื่องน่าสนใจของไมเคิล หมวกที่ไมเคิลใส่ตอนเป็นดาร์คสตาร์ได้แรงบันดาลใจจากด็อกเตอร์ดูมในมาเวล สอง คุณดาเวนคิดว่าไมเคิลมอร์นิ่งสตาร์เป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของเบน สาม ไมเคิลถูกจัดให้เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ในช่วงของออมนิเวิร์ส